ในเรื่องของการเลือกตั้งกันบ้างนะฮะ โดยกกตจังหวัดน่านนะครับ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตครับ นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับ เปิดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง โดยมีนายพิทักษ์คำอุ่น ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่าน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้สมัครรับเลือกตั้ง และผู้ติดตามร่วมกิจกรรมครับ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เป็นการให้ความรู้และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบวิธีปฏิบัติ ในการเลือกตั้งแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง และผู้ที่เกี่ยวข้อง สร้างการยอมรับ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รู้รักสามัคคี และรักษาความเป็นมิตร ก่อนและหลังการเลือกตั้ง เพื่อให้การหาเสียงเป็นไปอย่างโปร่งใส ไม่กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันค่ะ
ครับก็เหลืออีกประมาณ สามสิบเอ็ด วันนะฮะก็จะเป็นวันเลือก
ใช่ค่ะ